นี้นะมีความอาถรรพ์นะเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องความอาถรรพ์ให้ฟัง นี่นะ ตรงนี้เนี่ยมีพระพุทธรูปมาตั้งหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสหลวงพ่อตีท่านเพิ่งมาตั้ง ท่านบอกว่า ต้องเอาพระมาตั้งตรงนี้เพราะอะไรฮะเพราะเวลาคนเข้ามาในวัดมาจอดรถเนี่ย มาปุ๊บเนี่ยคนขับนะสมมุตินะผมขับรถมาผมจอดตรงนี้นะจอดตรงนี้ปุ๊บเราจะเห็นเมรุเลย เราจะเห็นเมรุเลย นะก็เลย นะหลวงพ่อบอกว่า เราต้องมีพระนะก็เลยเอาพระมาไว้ตรงนี้นะครับนะพอจอดรถเราก็จะเห็นพระใช่ไหมฮะนะเห็นพระนะเมรุอยู่ตรงนู้น นะนี่ แล้วก็เอาพระนะมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ นะอันนี้เพิ่งมาสร้างทีหลังนะฮะนี่ผมเล่าให้ฟังก่อน เอาเป็นนะเรื่องราวก่อนนะฮะเรื่องราวก็คือว่าตรงนี้เนี่ยท่านเห็นตรงนี้ไหม นะตรงนี้เนี่ยเดิมเป็นกุฏิเจ้าวาด องค์เก่า นี่ฮะ กุฏิเจ้าอาวาสองค์เก่าอยู่ตรงนี้ นะเกิดอะไรขึ้นฮะ ท่านเห็นประตูไหม นั่นคือประตูนะครับด้านบนอันนี้คือหน้าต่างนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเขาเป็นนะเป็นตัวโค้งกว้างออกเนี่ยนะฮะ นี่ฮะ ปรากฏว่าเกิดอาถรรพ์นะ เกิดอาถรรพ์ยังไงฮะ ท่านเจ้าวาดนี่ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับมรณภาพไปแล้วแต่ ใครมาอยู่นะ ตรงนี้ไม่ได้เลยกุฏิสงฆ์ตรงนี้ใครมาอยู่ไม่ได้เลยทำไมมาอยู่ไม่ได้เพราะว่าเกิดนะเกิดสิ่งที่ อาถรรพ์ขณะเจ้าวาดรูปเดิมท่านก็มรณภาพไปแล้วนะครับเนี่ยฮะแล้วท่านดูสิฮะเปิดประตูออกมาเนี่ย เห็นไหมถ้าด้านบนเนี่ยเปิดประตูออกมาถ้าเกิดเดินมาล่วงเลยนะครับเพราะไม่มีอะไรกั้นท่านเห็นไหม ไม่มีอะไรกั้นเลยนะครับนะนี่ นะส่วนที่เขาว่าอาถรรพ์ผมได้คุยกับหลวงพ่อตีหลวงพ่อตีท่านก็บอกว่าตรงนี้อาถรรพ์ฮะอาถรรพ์ยังไงฮะอาถรรพ์เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ใครมาอยู่ก็มีปัญหาฮะ นะใครมาอยู่ก็มีปัญหา ท่านก็เลยไม่ได้อยู่กุฏิหลังนี้นะแล้วก็ทำพิธีปิดฮะนี่ท่านปิดแล้วนะ ท่านปิดแล้วนะครับปิดหมดเลย นะแล้วก็ติดกระจกสะท้อนไว้เห็นไหมครับสะท้อนอะไร นะเดี๋ยวท่านมาดูฮะ กุฏิหลังนี้หันหน้าไปหา เมรุพอดีเลยครับนะเมรุเผาศพพอดีเลย นะเขาบอกว่าไม่เป็นมงคลนะไม่เป็นมงคลนะครับนะดูตรงกับเมรุเลยไหมนะท่านเห็นไหมตรงกับเมรุเลยนะอันนี้เนี่ย นะ หลวงพ่อตีก็เลยสร้าง ท่านเห็นปูนขึ้นมาไหมนะปูนสี่เหลี่ยมนะฮะที่เอาขึ้นมาเนี่ย นะเป็นนัยยะเหมือนกั้นไว้ฮะ
โพธิพัทร
นะกั้นไว้นะครับเนี่ยฮะ
เพชรบูรณ์
นี่คือสิ่งที่นะทำแก้นะครับนะทำแก้นี่คือนะสิ่งที่
เจ้าคณะตำบล
เขาบอกว่า นะสร้างเวลาสร้างนะสร้างอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันเป็นนะเป็นของที่ของเก่าแล้วก็ย้ายอะไรลำบากทำอะไรลำบากก็ต้องหาวิธีนะฮะหาวิธีอย่างนี้เขาก็มากั้น เนี่ยครับ
เมตตาเดินทางมา
แล้วตรงนี้ก็ได้รับการปิดกั้นไปเรียบร้อยแล้ว
อยู่ใน ด้านบนแล้วนะครับ
เนี่ยครับนะปิดกั้นไปเรียบร้อยแล้ว
ท่าน
เห็นไหมฮะ
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
วันนี้มีงานเดี๋ยวเราไปดูฮะ
ท่านพระอาจารย์
วัดแห่งนี้เนี่ยนะเป็นการรวม นะรวมหลายวัดนะครับ
ตำแหน่งเจ้าอาวาส
ทั้งหมดเนี่ยนะสองวัดตรงนู้นเป็นอีกวัดหนึ่งนะฮะนู่น
วัดของท่านนั้น
นะเป็นอีกวัดหนึ่ง
อาจารย์เด่นนั้น
แต่วัดเก่าแก่เหมือนกัน นะครับ อีกวัดหนึ่งเขาบอกเนี่ยหลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังบอกว่าอีกวัดหนึ่งเนี่ยนะฮะมันสามวัดนะฮะอีกวัดหนึ่งเนี่ยกลายเป็น
ศิลปะดนตรี
มีแต่ชื่อแล้ว
งาน
ที่วัดไม่มีเพราะที่วัดกลายเป็นที่ของคนทั่วไปอยู่แล้วนะครับไม่มีสภาพความเป็นวัดแล้วนะครับส่วนตรงนี้ก็ไม่มีสภาพความเป็นวัดอยู่เหมือนกันแต่ว่า นะแต่ว่ายังมีสิ่งนะสิ่งก่อสร้างที่เป็น
ของ
นะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเป็นวัดนะฮะแต่ว่าไม่มีวัดแล้วแต่มีชื่อวัดอยู่โบราณขึ้นบัญชีโบราณสถานไว้ด้วยชื่อวัดพระสิงห์ฮะ
ของท่านอย่างยิ่ง
นะวัดพระสิงห์นะครับอันนั้นเนี่ยวัดพระสิงห์ส่วนวัดพระเสือมีแต่ชื่อแล้วครับไม่มีวัดนะฮะนะวัดพระสิงห์นะวัดพระสิงห์นี่นะหลวงพ่อตีก็ดูแลนะครับเท่ากับหลวงพ่อตีเป็นเจ้าวาดสองวัดคือวัดพระแก้วนะวัดพระสิงห์ นะวัดพระสิงห์อยู่ตรงนู้นนะครับแต่ไม่มีสภาพเป็นวัดแล้วนะครับนะมีนะแต่ตำแหน่งของท่านดูสองวัดก็คือดูนะดูวัดพระแก้วแล้วก็วัดพระสิงห์ตรงนู้นส่วนวัดพระเสือไม่มีสถานที่เป็นวัดแล้วนะครับนะเป็นบ้านคนไปเรียบร้อยแล้ว
วัดโชโต
ตรงนี้เนี่ยผมได้มีการพูดคุยสอบถามกับหลวงพ่อตีบอกว่า
บ้านโต
จะเอายังไงในเมื่อว่านะท่านปกครองอยู่สองวัดแต่วัดเนี่ย
นาเรศนั้น
ไม่มี
พี่น้อง
นะไม่มีเจ้าวาดแล้วถ้าเกิดว่าต่อไปในอนาคตนะหลวงพ่อตีท่านเป็นอะไรไปนะเกิดว่ายังไงมันมีเจ้าวาดขึ้นมาแล้วอะไรขึ้นมาเนี่ยนะวัดจะโดนแบ่งนะฮะ ตอนนี้เป็นอยู่พื้นที่เดียวกันนะฮะ แล้วมันจะยุ่งว่าจะทำกันยังไงนะครับเพราะตรงนั้นก็ยังมีสภาพเป็นวัดแต่ว่าไม่มีเจ้าวาดไม่มีพระไม่มีอะไรแต่ก็เป็นสภาพเป็นวัดอยู่นะฮะ
ท่านสุเมธธี นิตินะครับป้าดานิตยา
นะวัดพระสิงห์นะฮะอยู่ตรงนั้นนะครับตรงนี้วัดพระแก้วซึ่งนะหลวงพ่อตีดูแลอยู่นะครับดูแลพื้นที่ตรงนั้นด้วย
นครนะครับ นี่เป็น โยมอีกคนหนึ่งนะครับที่หลวงปู่เมตตาเป็นพิเศษ
นะก็พยายามนะกรมศิลป์ก็มีป้ายนะฮะขึ้นบัญชีไว้อยู่นะฮะแต่ว่า
ไป กราบหลวงปู่หลวงป้านะครับ
ป้ายเนี่ย นะหลวงพ่อตีท่านเก็บป้ายเอาไว้เพราะว่าถ้าเอาไปติดไว้เนี่ย
ป้าดานี่ก็จะ แนะนำให้พี่น้องประชาชนนะครับได้
กลัวป้ายจะหายฮะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครเดินไปแล้วก็ไม่มีที่กั้นนะฮะ
นะครับ
ไม่มีกำแพงไม่มีอะไรกั้นนะครับคนสามารถจะเข้ามาได้นะฮะตรงนู้น
สี ที่แทบเท้าของหลวงปู่วีแล้วก็กราบนิมนต์ท่านขึ้น
นะครับนั่นฮะ นะมีเจดีย์อยู่นะฮะเดี๋ยวไปดูนู้นฮะ
จากอุโบสถนะครับ
นะ
อุโบสถหลังนี้นะครับหลายท่านทราบนะครับว่าแต่เดิมนั้นวัดพระแก้วแห่งนี้
ไปดูนะบรรยากาศ อ่ะฮะ
เป็นวัดโบราณ 3 วัดด้วยกันนะครับมีวัดพระสิงห์อยู่ทางด้านเหนือ
นะ วัดโบราณสามวัด เดี๋ยวฟังเขานะฮะ
วัดพระเสือนั้นอยู่ตรงกลาง
ฮะ
นะครับและวัดพระแก้วอยู่โซนนี้นะครับณปัจจุบันนี้
ฮะเนี่ย ฟังเขานะฮะ
เป็น วัดเดียวนะครับเป็นวัดแต่ตั้งแต่โบราณจุดที่ท่านนั่งอยู่นี้
เป็นวัดเดียว ครับ
ตรงที่ท่านนั่งอยู่หน้า จุดที่บวงสรวงเนี่ยนะครับ นี่คือจุดที่เป็นอุโบสถเก่านะครับที่ได้ผุพังตามกาลเวลาเชื่อว่าด้วยสถาปัตยกรรม ของ วัดแห่งนี้และโบราณวัตถุที่ปรากฏใต้พื้นดินที่ท่านได้นั่งอยู่ในขณะนี้กรมศิลปากรนะครับได้มีการขุดแต่งและนำ
วัดพระแก้วฮะ
เอาก้อนอิฐนี้นะครับไปพิสูจน์
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
เวลาของ
วัดพระแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะนะ
ก้อนอิฐนะครับปรากฏว่าอายุของก้อนอิฐนี้570 ปีนะครับ 570 ปีเมื่อ
นี่อายุ 570 ปี
ย้อนกลับไปก็อยู่ในสมัยกรุงสุโขทัย
นี่ฮะ สุโขทัยฮะ
นั่นแสดงว่าณ
570ปีฮะ
พื้นที่ตั้งของวัดพระแก้วแห่งนี้คือวัดโบราณที่รุ่งเรืองแต่อยู่นอกเมือง ของเมืองเพชรบูรณ์หรือเมืองเพชรบุระนะครับ อันนี้คือจะเป็นวัดท่าน้ำและเป็นวัดน่าจะเป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจเพราะว่าเป็นท่าน้ำท่าน้ำนั้นในอดีตนะครับ
นะนี่ วัดท่าน้ำ
เรามีความเจริญมีเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจการทำมาค้าขายมาทางน้ำทั้งสิ้น
นะ
ดังนั้นณท่าน้ำแห่งนี้นะครับจึงเชื่อว่า ขุนนางหรือนายทัพนายกองในอดีตนะครับน่าจะเป็นพี่น้องกันหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับได้มี
เดี๋ยวฟังโฆษกนะฮะเพราะว่าเขาเป็น
ศรัทธาในการสร้างวัดแห่งนี้เกิดขึ้นอยู่3 วัดนะครับ
นะเป็นโฆษกที่เป็น
วัดพระสิงห์วัดพระเสือ
คนพื้นที่นะฮะก็จะรู้รายละเอียดดีฮะ
และวัดพระแก้วนะครับณสถานที่แห่งนี้ อุบายหนึ่งในการสร้างพระอุปคุตนั้นเนื่องจากว่า
พระอุปคุตที่สร้างวันนี้นะฮะที่เสกฮะ
พระอุปคุตท่านเป็นพระอรหันต์นะครับตามประวัตินะพุทธประวัตินั้น ท่านเข้าไป search ดูใน Google ได้เลยนะครับเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มากท่านมีลูกศิษย์ถึง 18,000 รูปนะครับ